หลังจากที่อิ่มจากก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรฉันเห็นคุณทานมากๆเลยหลายอย่างหลายสิ่งแต่ตอนนี้มาดูมาดูผักอินทรีย์นะคะอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ
อืม ค่ะยังเรายังอยู่ที่ตำบลบ้านชะแลชะแลหรือบ้านชะแล
ตำบลหมู่หนึ่งค่ะตำบลชะแลนะคะ
หมู่หนึ่ง ค่ะที่ทองผาภูมิ
อำเภอ ทองผาภูมิค่ะ
ค่ะนะคะหลังจากที่เมื่อเช้านี้สตรอเบอรี่สวยๆสวยจริงๆนะแล้วก็ยังติดใจความหอมหวานอยู่เลย
ค่ะ รสชาตินี้สุดยอด
อืมนะคะวันนี้เรามาดูผักผักที่เราคิดว่าบางครั้งเนี่ยอย่างผักสลัดอย่างเงี้ยน้องแอร์
ค่ะ
ผักผักอินทรีย์ซึ่งบางทีคนแบบเอ๊ะหาได้ปลูกได้ไหมโดยปลอดสารพิษไม่ใช้ยาเนี่ยแต่เดี๋ยวเรามีคุณแม่ทิวาพร
ค่ะ ค่ะ
รวมมาถึงลุงหงวน
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะรอเราอยู่ด้านในเราไปดูเพราะว่าป่านนี้สงสัยพวกนั้น
ถอนหมดไร่แล้วก็ไม่รู้ไปค่ะไปดูกันค่ะ
นั่นนะสิไปค่ะ เห็นลุงหงวนเนี่ยนะคะ
ทานผัก
ท้าพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ตายแล้วฉันก็กลัวเขาจะทานจนหมดแปลง
เดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะ
นั่นน่ะสิ อ่า
ป้าน้องเจ้าของแปลง
นี่นี่อ่ามาแล
โอ้โห
มาแล้ว
้วนะคะคุณแม่ขาอันนี้เป็นผักอะไร
สุดยอดเลย
อันนี้เป็น
คะเนี่ย
นะคะ
เป็นสลัดสีแดงอะนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าฮะที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะ
ที่นี่นะคะนอกจากสลัดชนิดต่างๆแล้วนะคะยังมีป่วยเล้ง
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
มี
นี่ค่ะ
กะหล่ำปีมีผักกาดเอ่อกะหล่ำดอกนะคะมีบล็อกเกอ
ค่ะ
อืม
รี่
ค่ะ
ค่ะ
มีผัก
นี่
นี่คุณค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ทุกชนิดเลยมี
สวยมากแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรามีนักวิทยาศาสตร์มาด้วย
สวยมากแล้วก็แข็งแรงกรอบ อ่า
อ่าพี่เกด <laughs> พี่เกดลองชิมสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นผักปลอดสาร ไม่น่ากลัว
เฮ้ยพี่ไม่ใช่แพะนะ
ไม่อยากบอกว่ามันกรอบมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กรอบมากนะคะ มาคราวหน้าต้องมีน้ำสลัดนะ
ใช่นี่ค่ะ
มาลองทานดู
อร่อยไหมคะ
กรอบมากค่ะ อย่างนี้ต้องแวะ เอาไปไว้ร้านเรือนละทองเลยนะ
อืมสวยมากเลยค่ะ
ลองนะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากผักสลัดอย่างนี้เห็นบอกมีปวยเล้งด้วย
มีเปยเล้งค่ะแล้วก็จะมี
อืม
กระหล่ำดอกมีบรอกโคลี่มีกระหล่ำปีกระหล่ำปีม่วงนี่แหละค่ะที่อยากจะให้วันนี้ผู้บริโภคทั้งหลาย
ค่ะ
มีโอกาส
ลอง มีโอกาสมาบริโภค
ได้ได้บริโภคผัก
สดๆใหม่ๆ
อันนี้เขาไม่ได้ไม่
ไม่ต้องนำเข้าจากเมืองเหนือ
ไม่ได้ปลอดไม่ปลอดสารพิษ
ค่ะอันนี้ปลอดสาร
ค่ะแล้วก็ปลูกปลูกแบบ
ปลูกแบบอินทรีย์เลยแบบ
อินทรีย์ ค่ะ
อืมอ
ธรรมชาติเลย
ค่ะ
ื มนะคะ แล้วก็ตลาดตอนนี้เขาส่งขายที่ไหนคะ
ตอนนี้ก็จะส่งที่มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาซึ่งมูลนิธิจะส่งอยู่ที่ห้างท็อปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ค่ะ
กำลังขยายตลาด แล้วก็จะมี ที่ไร้ร้อยเรื่องคนการไง
ค่ะ นะคะ อีกไม่นานเนี่ยเพิ่งคงต้องเปิดตลาด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วเพราะว่าตั้งใจคือคุยกันนะคะ
ค่ะ
ว่าตั้งใจเราอยากทำตลาดเล็ก ๆ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีโอกาสมาบริโภคและหันมาดูแลสุขภาพ
อืม
ก็เลยคิดว่าวันนี้ ประสบกับความโชคดีนะน้องแอนเนาะ
ค่ะ
ได้มาพบคุณแม่ก็โอ้โหผักพวกนี้ราคาเราจะนำไปถึงมือท่านเลย
แต่แต่
ค่ะ
ใช่
ถ้าใกล้ๆที่เมืองกาญจน์ตอนนี้ก็มีที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติท่ามะขามนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
มีจำหน่ายด้วยเช่นกัน
อ่าค่ะ
ค่ะ
อืม
อือหือวันนี้
นี่ค่ะนี่
เต็มอิ่ม
นี่นี่
ใช
กับ
แดง่มากเลย่
ใช
อินอ๋อใช
แดงมาก่เลย
เต็มอิ่มกับผักอินทรีย์นะคะ
แดง
วันนี้เดี๋ยวเราไปชมที่แปลงเขาดีกว่าว่าเดี๋ยวมีอันไหนเราจะเก็บกันได้
อือหือ ใช่ด้านหลังเราเป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้กะหล่ำปลีอินทรีย์ค่ะ
บ้างนะคะ
กะหล่ำปลีอินทรีย์แต่ว่ายังไม่มีกะหล่ำปลี
ยังไม่มี
ยังยัง
ใช่
หอม
ไม่หอมค่ะ
ไหมคะ
นะคะ
แล้วก็
ซึ่งกะหล่ำปลีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าบางคนแบบ
ใช้ยาเยอะ
ทราบมาว่า ต้องใช้ยาเยอะมากๆ แล้วอันนี้เขาเป็นเพราะอากาศหรือเป็นเพราะอะไรคะ
ต้องเป็นอากาศค่ะเดี๋ยวอากาศเย็นเขาก็จะเดี๋ยวคือต้องเป็นด้วยอากาศค่ะ
อืมอ
กับที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลจะช่วยให้ผักงามและห่อดีแต่ถ้าเราปลูกในที่ข้างล่างก็ก็ดีแต่ห่อช้าค่ะ
ืม อืม อืม แล้วก็ใบก็สวยมากเลยนะคะบางคนคิดว่าอ่าแต่ว่าก็จะมีมีแมลงนิดหน่อยนะคะ
ใบสวยมากค่ะ แต่เขาก็มีแมลงกวน
แล้วจำเป็นไหมคะว่าปลูกผักหนึ่งแปลงเนี่ยเราเราไม่สามารถปลูกได้อีก
เนี่ยค่ะ
หรือว่าปลูกหมุนเวียนกัน
อ๋อส่วนมากอินทรีย์เราจะปลูกหมุนเวียนค่ะเพื่อไม่ให้แมลงเนี่ย
อืม อืมตามจับทัน
เอ่อเพราะ เอ่อเดี๋ยวเขาจะออกลูกออกหลานออกไข่
ค่ะ
เราก็จะปลูกชนิดอื่นที่ไม่ตรงกับลักษณะเขา
สลับกันใช่ไหมคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขาทางซ้ายมือของพึ่งเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะเจ้าของ
สวนกล้วยไม้
สวนกล้วยไม้นะคะ วันนี้มาพิสูจน์ ว่าผักของเราเนี่ยปลอดสารจริง ๆนะคะ ทานค่ะทานอีกค่ะ
อร่อยไหมคะ
ทานเยอะๆค่ะทาน เดี๋ยวกลับไปเอาน้ำสลัดที่บ้านพี่ นี่นะคะอ่า
เดี๋ยวไปเขย่ากันเอาเองในท้องนะ
อีกหน่อยค่ะ อีกหน่อยค่ะ ทานให้ดู นี่ อันนี้แปลงของ
อันนี้เป็นแปลงผักของคุณสนองนะคะเจ้าของแปลงผัก
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สนองค่ะ
อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้คือปอยเล้งครับผม
อืมปุยเล้งนี่ใช้ได้อย่างคะใช้งานได้อย่างคะ
ค่ะ
เอ่อตัวนี้ถ้าจะใช้งานประมาณสิบห้าเซนขึ้นไป
อื
อืม
อายุ
ม
นี่ก็ยังจะเด็กไปนิดนึง
อายุอายุประมาณสามสิบวันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้ประมาณยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวัน
ค่ะก็เหลืออีกห้า
ห้าวัน
อีกห้าวัน
วันนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย เห็นว่ามีการปลูกหลายสิ่งเลยอยู่ในแปลงเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ปลูกมานานหรือยังคะพี่
อันนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นนะฮะ
ค่ะ
และใช้วิธีเพาะหรือหว่านคะเนี่ย
อันนี้ผมจะโรยตามแนวร่อง
อ
อ๋อค่ะ
โรยืตามร่องอย่างเงี้ยนะ
ม
ก็คือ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 ใช้เพาะ
คะ เอ๊ะ เราถอนให้ดูให้ขั้นต้นนะคะอ่า
นี่ค่ะ นี่ปุ๋ยเล้ง
นี่ไง
อันนี้ระดับนี้ก็ส่งตลาดได้
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าสิบห้าเซนนี่คือเขานับจากส่วนไหนคะ
นับจากโคน
จากโคนเลยนะ
จากโคนมาสิบห้าเซนอืมค่ะ
ขึ้นไป ประมาณยี่สิบห้าเซน
เอายี่
ค่ะ ผักปวยเล้งนี่จริงๆปลูกได้ตั้งแต่เดือนอะไรถึงเดือนอะไรคะ คือเข้าใจว่ามันได้แต่เฉพาะหน้าหนาวนะอย่างที่ในตลาดเนี้ย
เอ่อ รู้สึกเอ่อที่เขาพูดกันนะ เขาก็บอกว่าพูดได้แต่หน้าหนาวปลูกได้แต่หน้าหนาวเฉพาะหน้าหนาวหลังจากหนาวไปก็ปลูกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สปานิชน่ะเหรอ
ค่ะ
แต่ของ
ฮะอ
เนี่ยคือปวยเล้งนะ
ผมนี้
ื
ไม่ใช่ผักขมนะ
ม
เพิ่งเป็นแปลงทดลองอยู่
แต่ฝรั่งเราเรียกเราเรียกผิดเนี่ยคือตัวนี้แหละ
ค่ะ
ผมว่า
ปวยเล้งเนี่ย
ตรงนี้น่าจะทำได้ตลอดทั้งปี
ผักขมเขาคือปวยเล้งตัวนี้
อื
อื
ม
ม
นะ
ก็ดีเลยค่ะเพราะว่าผักปวยเล้งนะคะวันนี้ไม่ต้องรอทานเฉพาะฤดูหนาวนะคะ
ครับ
พี่สนองบอกว่าเชื่อว่าที่นี่ปลูกได้ทั้งปีแหมรู้สึกมีความสุขื
อ ม
อ่าคนที่ชอบ
แล้วก็สวยมากนะ เพราะว่าจะถามจะบอกว่าเออถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของตัวแมลงที่กินใบเนี่ยนะคะแต่ก็ถือว่าน้อย
ค่ะ
ผักตัวนี้จริงๆแล้วพวกตัวหมัดกระโดดที่มันชอบกินผักกาดผักอะไรที่ นั่นน่ะเขาจะไม่ค่อยมากินตัวนี้
อื
อืม
ม
มันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ก็หนึ่งมันทำง่าย
ค่ะ ค่ะ
คือสารเคมีไม่ต้องไปใช้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วมาปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนี่นานหรือยังคะ
อ่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมทำไร่ข้าวโพดทำไร่มะเขือนี่ต้องใช้สารเคมีอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพักหลังไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะอะไรคะ
สุขภาพไม่รอด
อืมหลายๆหลายๆหลายๆครั้งที่เราไปตาไปไปนั่งคุยกับผู้ทำงานเกษตรนะคะแม่ก็จะเจอว่า
ครับ
หลายทุกคนที่หันมาปลูกเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ใช่
แล้วก็เลยเราก็เลยรู้ว่าเนี่ยแหละค่ะในเมื่อเกษตรกรหันมาเห็นคุณค่าของการมีสุขภาพดีเนี่ยเราเองในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องควรเห็นความสำคัญ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือทำให้ทั้งสุขภาพคนรับประทานและคนปลูกเนี่ยดีด้วยนะคะ
ค่ะ
และถ้าสมมุติมีคนอยากมาเที่ยวอยากมาซื้อที่แปลงนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ยินดีมาก
อืม
มายังไงคะคุณพี่บอกนิดนึง
ถ้าเรามาจากตัวเมืองกาญแล้วก็มาเส้นเมืองกาญทองผาภูมิแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ ขึ้นจากทองผาภูมิไปเส้นสังขะนะครับ
ค่ะ
มาประมาณกิโลเมตรที่ ประมาณยี่สิบเจ็ดตรงแยกไข่พุทโธเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ถ้าเรามาจากทองผาภูมินี่ก็
ค่ะ เลี้ยว
เลี้ยวเข้ามา
เข้ามาที่บ้านชะแลนี่
ค่ะ บ้านชะแล
บ้านชะแลแต่
นะ
ประมาณ
ถ้าจะสะดวกเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อผ่านคุณแม่ได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะค่ะ
นะคะอืมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ
ก็ศูนย์
ศูนย์กสิกรรมธรรมฐานครับ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะกด จี พี เอส นะคะไว้ที่แฟนเพจร้อยเรื่องเมืองกาญนะคะก็เดี๋ยวไปค้นหากันว่า
อืม
เรื่องราวของเราที่นี่ที่ชะแลเนี่ยอยู่ในแฟนเพจนะคะค่ะ
นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้อยากให้ช่วยกันหันมามองเห็นคุณค่าของร่างกายของตัวเองนะคะแล้วก็มามองเห็น ความตั้งใจของกลุ่มเกษตรกรรมที่เขาเนี่ยอยากจะปลูกสารแบบปลูกผักประเภทนี้นะคะเพื่อให้พวกเราได้บริโภคดังนั้นเนี่ยช่วยกันเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะเราก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ตอนนี้กลุ่มที่เห็นคุณค่าเนี่ยยังมีไม่ค่อยเยอะยังเป็นอาจจะเป็นกลุ่มน้อยอยู่เพราะคนยังมุ่งหวังว่าผักเนี่ยจะสวย
ค่ะ
จะต้องไม่ไม่มีไม่มี
รอย
รอย
แมลงเจาะ
รอยแมลงค่ะ
แมลงเจาะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละค่ะมันอาจจะเป็นแค่การหลอกตาแต่วันนี้ถ้าเราบริโภคสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์นะคะถึงมันจะไม่ได้รูปไม่สวยนะแต่มันมีจิตใจที่งามเนี่ยเราก็อยากให้ช่วยกันนะคะโอ้ยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวยังมีอีกหลายแปลงไหมคะ
แล้วควรยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าลดการใช้สารเคมีเมื่อไหร่หมายความว่าเรากำลังคืนธรรมชาติให้กับสู่สิ่งแวดล้อมในชุมชน
อ๋อจริงด้วยค่ะ อื มนะคะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเดินเที่ยวแปลงนะคะแต่ยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวจะขอสั่งผักโปยเล้งนะคะพี่พึ่งเอากี่กิโลคะ
อ้าว ใช่สักหนึ่ง เอาสักสองกิโลก็แล้วกันค่ะ
ได
จะถอนแปลงไหนได้คุณลุกขึ้น
้ค่ะเดี๋ยวฝากคุณพี่จัดให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปถอนกันเลยดีไหม
เออได้
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่ไหนคะคุณแม่คะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งนางครวนค่ะ
อืมทุ่งนางครวนเอ๊ะปกติศูนย์กสิกรรมธรรมชาติถ้ามาขามกับทุ่งนางครวนเป็นพี่น้องกันไหมคะ
ค่ะเป็นพี่น้องกันเราจะมีทั้งหมดสามศูนย์ค่ะถ้ามาขามเป็นพี่ใหญ่แล้วก็มาทุ่งนางครวนแล้วก็ยังมีมัสย่ออีกที่บ้องตี้มีสามศูนย์ค่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
มนะคะ
ก็เรียกได้ว่า
ศูนย์กสิกรรมที่นี่ทำอะไรบ้างคะ
ที่นี่ก็นอกจากปลูกผักอินทรีย์แล้วนะคะก็ยังทำงานด้านอนุรักษ์ที่นี่เราจะชวนชุมชนมาทำแผนที่มือมาสำรวจ การถือครองที่ดินการจัดการที่ดินการดูแลป่าชุมชนในพื้นที่นี้
ค่ะ อื มอืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะบอกว่าศูนย์แบบนี้นะคะควรจะมีให้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี้ยรุมเร้า
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะคะอืม
อืม
แล้ววันนี้ที่นี่เห็นบอกว่ามีไฮไลท์ด้วย
จะให้มาเก็บ
นี่นี่ไม่ไม่เห็นทุกคน
นี่ จะจะให้มาเก็บสลัดแก้วค่ะกำลังกรอบ หวานแล้วก็มีสลัดแดงสลัดคอส
ก็ สลัดที่ที่ที่เป็นที่เป็นแบบกลมๆ
เป็นกลมแบบกะหล่ำปีเลยแบบนี้
ปลูกที่บ้านเราได้เหรอคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูค่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยนะคะนี่ค่ะมีดนี่ค่ะ
เดี๋ยว ไม่ไม่เตรียมน้ำสลัดมาด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเรา
โอ้โหเตรียมพร้อมเลย
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเชิญ
ไป
แล้วเดี๋ยวเรา
เลยค่ะ
เลยมะ
ไม่เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่นะ
ไปเลยค่ะ
ใส่สลัด
ใส่สลัดเราสักหน่อยดีไหมคะ
ด้วยได้เลยมะเขือก็มีนะมะเขือ
นะมะเขืออ่า
ราชินีนะเตรียมมาจากเมืองกาญมะเขืออินทรีย์เป็นไงคะ
อ่า อ่าใช้ความพร้อม
รอเลย
ไป
เพรียงของพวกเรานั้นไปค่ะ
งั้นเราเราไปเก็บกันดีนะคะค่ะไป
เย้
เย่ไป
ค่ะแปลงผัก
อยากจะบอกว่าผักคุณแม่สวยมากๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ขอถ่ายรูปไปอวด
งามน่าทานที่สุด
อันนี้สดๆเลยนะคะ
หน่อย
ค่ะ
ไหนคะ
อัน
แก้ว
เครื่องมือ
นี้ค่ะคุณแม่
พี่
ค่ะ
คะ
ดูนะคะ
ขอหน่อยขอหน่อยขออุปกรณ์อัน
แล้วเวลาตัดยังไงคะคุณแม่
เดี๋ยวเราเราเราอาจจะตัดโคนแล้วเราค่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาใบ
เราเราค่อยค่ะเราก็ใบแก่ค่อยเอาออกเหตุเพราะว่าใบแก่เนี่ยจะได้ช่วยดูแล
อ๋อ
ลูกมันเนี่ย
อ๋อที่อย่างนี้ก็ตัดได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะตัดได้ค่ะดูตัดที่
อืม
สวยๆค่ะ
โอ้อุ้ยเขาตัด
มียางด้วย
มียางมียางเนี่ย
พี่ลังตัด
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้ยยางด้วยนะคะแหมอยากจะบอกว่า
อันนี้ปลูกได้เฉพาะทางทางนี้ไหมคะเมืองกาญจน์ปลูกได้ไหมคะ
เมืองกาญจน์ปลูกได้แต่ไม่ห่อค่ะลองปลูกมาแล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่าความ
คือมันจะไม่ห่อแบบนี้ค่ะคุณพึ่งมันจะเนี่ยเห็นไหมคะจะเป็นลูก
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วยความสูงของน้ำด้วยไหมคะกับ
เพราะว่าต้อง ความ ระดับความสูงความชื้นสัมผัสในอากาศ
ค่ะ
คือความเย็นนะคะความเย็นกับความชื้นต้องมีพอ
เอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้
ค่ะ
เห็นนะไม่ตัดอันนี้ออก
แอร์ตัดมั่งแอร์ตัดมั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ขาแต่ว่าอยาก
แล้วที่นี่ปลูกปลูกปลูกอันนี้เป็นอันนี้เป็นผักสลัดเป็นผักกาดแก้วใช่ไหมคะ
ผักกาดแก้วค่ะที่
แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นผักสลัดสีสี
สีม่วงค่ะแล้วก็จะมีสีเขียว
สีม่วงเหมือนกับที่ที่เรา
แล้ว
ที่จริง
เห็น
ก็เลือกแบบไหนวะ
ที่จริงมีสลัดคอสเพาะเราจะเพาะถาดหลุมแล้วก็มาลงใหม่นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ลงอยู่เรื่อยๆ
แต่ว่าเราเห็นทำแปลงรออยู่ด้านนู้นนะคะ
ค่ะ
อือหือ
ทีนี้เห็นแปลงข้างๆค่ะคุณแม่ขาเหมือนจะเป็นผักนั่นแหละแต่ว่ามีดอกเราไม่ค่อยเคยเห็น
อ๋อ ค่ะ อันนี้อันนี้เราเป็นการทดลองเก็บพันธุ์นะคะปีที่แล้วเก็บเองค่ะแล้วก็มาเพาะงอกปีนี้เราก็เลยมีการเว้นเก็บพันธุ์เอง
ค่ะ อืม
ถือว่าถ้าถ้าวันนี้เกษตรกรสามารถเก็บพันธุ์เองได้
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็น
ก็ประหยัด
โอ้โห
ต้องสั่ง
ประหยัดมากค่ะปัจจัยการผลิตก็อยู่ในมือเราได้ครบถ้วนบริบูรณ์จริงๆสำคัญมากค่ะอันนี้
อืมฮึ ค่ะ
ที่เห็นเห็นเห็นดอกไหมคะอันนี้เก็บพันธุ์
นี่ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่ะ
ให้ชิมนะครับ ให้ชิมในแปลงเหรอ
ให้ชิมในแปลงใจกล้ามากเลยนะคะไม่กลัวหมดด้วยดูแต่ละคนเตรียมหุ่นมา
มีน้ำสลัดมาอ่า
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราเดินทางมาที่ชะแลเนี่ยตั้งแต่เช้านะคะไม่ได้มาเฉพาะทีมงานร้อยเรื่องเมืองกาญจน์นะคะเรายังมีผู้สังเกตการมาด้วยนะคะที่เห็นยืนอยู่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ขามาจากไหนกันบ้างคะ
เอ่อผมสวนกล้วยไม้ลุงงวนพนมทวนครับ เป็นหนึ่งในท่องเที่ยวเชิงเกษตรกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ผมกลุ่มมาตาดอกเขตร้อนเฮลิโคเนียครับหนึ่งในกลุ่มท่องเที่ยวของ ท่องเที่ยวการเกษตรเมืองกาญนี่ครับ
ค่ะ
ครับผมชูศักดิ์โรจน์พวงก็อยู่ในกลุ่มเกษตรเชิงท่องเที่ยวของเมืองกาญจน์ปลูกเฮลิโคเนีย กลุ่มเดียวกับประเสริฐประเสริฐก็เป็นประธานของกลุ่มก็ได้มาก็ดีใจวันนี้ก็ก็ก็ดีใจ
ค่ะและ
ที่ได้มาเห็น
ค่ะแล้ววันนี้นะคะที่เดินทางมาเห็นกันสตรอเบอรี่สดสดผักอินทรีย์ก็ดีเนี่ยวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ พอดีมีนาฬิกาวัดพื้นที่ความสูง
ค่ะ
ก็ ความสูงในระดับหกร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยซึ่งมันพื้นที่อย่างเงี้ยมันจะเหมาะกับ
ค่ะ
ปลูก สตรอเบอรี่ไม้ไม้เมืองหนาว
ค่ะ
แอปเปิลเอาอะโวคาโดอะไรก็ปลูกได้นะแถวเนี้ย
ค่ะ
กาแฟก็ปลูกดี
ค่ะ
ผักกึ่งเมืองหนาวเช่น
ป่วย
ผัก
ผักสลัด
เลี้ยง
สลัด
สีเขียวผักสลัดสีม่วง เอ่อปวยเล้งอะไรก็
อ่าป่วยเลี้ยง
พวกนี้ปลูกดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำเป็นอินทรีย์ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะดีมากต่อชุมชนนี้อนาคตก็สามารถพัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้
ค่ะ
แล้วก็ ชาวบ้านที่ปลูกพืชผักอินทรีย์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนเมืองกาญจน์ด้วยกันหรือว่า ใครก็ตามที่ดูเลยดูรายการนี้นะฮะ ถ้าเห็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น อินทรีย์นะครับคือเขาไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเพราะฉะนั้นจะปลอดสารพิษมากผมลองกินสดดูแล้วสดมากครับอร่อยตั้งแต่สตรอเบอรี่มายันผักสีเขียวสีม่วงโอ้อร่อยมาก
ผัก
นะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณพี่ค่ะ
ครับผม
นี่ผมก็อยากที่คือมาดูตรงเนี้ยมันมีอย่างของผมเนี่ยมันเป็นเขตร้อนที่ทั่วๆไปนะแต่มาเห็นตรงนี้ปุ๊บก็อยากให้เป็นที่ท่องเที่ยวของสำหรับเขตหนาวก็จะมีจะมีอีกโซนหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมัน มันมันดูแล้วมันก็ดีฮะแล้วก็ อยากให้คนในเมืองกาญจน์ทั่วๆไปสนับสนุนผักพวกนี้ที่อินทรีย์ที่เขาปลูกในที่นี้ด้วยครับผม
ค่ะ พี่ศักดิ์ค่ะ
ครับผมเองก็ในฐานะคนเมืองกาญจน์ก็อยากจะขอร้องคนเมืองกาญจน์นะถ้าหากว่าไปเจอผักอินทรีย์ปลอดสารตรงนี้ที่ตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
ช่วยสนับสนุนแล้วชาวบ้านเขาจะได้มีรายได้เขาจะได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ถ้า อยากจะได้รายละเอียดว่าสถานที่ที่เราไปนะคะ ก็ติดตามทางแฟนเพจของร้อยเรื่องเมืองกาญจน์ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อที่คุณแม่ทิวาพรศรีวรกุลก็ได้นะคะ ที่ศูนย์กสิกรรมท่ามะขามค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาเต็มวัน นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เวลาทั้งชีวิตที่จะอยู่กับสิ่งที่ เป็นคุณค่าของชีวิต วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่คุณแม่ให้โอกาสในการร่วมเดินทางแล้วก็ร่วมเรียนรู้ในเรื่องของการทำกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องของเกษตรอินทรีย์รวมมาถึงการดูให้ชีวิตคนมีชีวิตที่มีความสุขในในช่วงของการมีร่างกายที่แข็งแรง ค่ะ อยากให้คุณแม่เนี่ยพูดถึงความหมายของชีวิตมนุษย์ ในวันนี้กับสิ่งที่ เราต้องอยู่ในในโลกต่อไปอะค่ะ
คิดว่าวันนี้เนี่ย ทุกชีวิตก็รักชีวิตตัวเองนะคะรักชีวิตลูกหลาน
ค่ะ
รัฐบาลอยากจะบอกกล่าวถึงนโยบายนะคะวันนี้ทั่วโลกต้องการ ผลผลิตที่ปลอดภัยวันนี้พืชผลทางการเกษตรเราในเรื่องของการส่งออกตกต่ำมาก
อือฮึ อื
วันนี้เรามีโอกาสค่ะถ้าเราสามารถพลิก
อืม
ระบบการผลิตจากเคมีเป็นอินทรีย์ เพราะเชื่อว่าคนทั้งโลกตอนนี้ห่วงใยสุขภาพมากที่สุด
จริงค่ะ
นะคะตอนนี้ข้อมูลออกมาแล้วค่ะโรคที่กำลังเดือดร้อนมากที่สุดของประเทศไทยวันนี้มะเร็ง
อืม อืมอืม
วันนี้ผู้อำนวยการศูนย์มะเร็งแห่งชาติออกมาระบุแล้ว มะเร็งต่อมมะเร็ง ตับ ทุกสองชั่วโมงคนไทยประเทศไทยมีตายหนึ่งคน
ค่ะ อืม อืม
โรคต่างๆที่รุมเร้าทุกวันนี้ล้วนแต่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภค
อืม
ฉะนั้นเราในฐานะผู้ผลิต
ค่ะ
เกษตรกรนะคะ
ค่ะ
มีศีลธรรมค่ะมีคุณธรรมแล้วก็อยากผลิตพืชปลอดภัยเพียงแต่ว่าตลาดที่จะมารองรับหรือผู้บริโภคก็อยากบริโภคผักที่ปลอดภัยผักที่ไร้สารพิษ
ค่ะ
แต่ตลาดกลไกการจัดการ
อืมเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญอืม
ยังยัง ยังไม่ยังสำคัญมากและยังไม่ลงตัว
อืม
นะคะฉะนั้นก็ก็ฝาก กลุ่ม ผู้บริหารหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เราออกมาช่วยลุกลุกขึ้นมาเลยค่ะมาจัดการเรื่องเหล่านี้นะคะให้คนไทยเราได้ทานอาหารปลอดภัยอาหารดีมีคุณภาพกันดีกว่า
อืม อืม อืมนะคะก็ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยจริงๆเขาบอกง่ายนิดเดียวนะคะไอ้ที่มันมีนะง่ายนิดเดียวนอกนั้นยากหมดเลย
ค่ะ ยากหมดเลยใช่ค่ะนะคะก็ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเห็นสิ่งที่คุณแม่ทำรู้สึกชื่นชม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ร่วมยินดีไปกับสิ่งที่ เรากำลังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพิ่งเชื่อว่าตรงเนี้ย หลายคนอาจจะมองว่า มันจะเป็นไปได้จริงหรือแต่วันนี้คุณแม่เนี่ยพิสูจน์ว่าเราต้องอยู่ที่ความอดทนกับความตั้งใจจริงที่จะผลักดัน ให้หลายๆคนเนี่ยเห็นคุณค่าของการมีชีวิตที่มีความสุข นะคะโดยการที่บริโภคอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ ดูแลตัวทั้งเกษตรกรเองในฐานะผู้ผลิต เพื่อให้เกษตรกรมีความสุขกับการผลิตเพื่อจะส่งความสุขเนี่ยให้กับผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขเนี่ยมันต้องเป็นวงจรเดียวกัน นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า อยากให้ท่านผู้บริโภคทุกท่านนะคะ ร่วมกันช่วยกันนะคะวันนี้นะคะศูนย์กสิกรรมท่ามะขามที่คุณแม่ดูแลอยู่เนี่ย ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพืชเรื่องของการมีชีวิตที่ดีนะคะเดี๋ยวคุณแม่บอกอีกสักนิดหนึ่งค่ะว่าอยู่ตรงไหนและถ้าเกิดมีคนอยากจะ เป็นศูนย์กลางในการที่จะแลกเปลี่ยนในความรู้และก็เรื่องพืชผลด้วยค่ะ
ก็ได้ค่ะศูนย์กสิกรรมท่ามะขามเราอยู่ที่หมู่สองตำบลท่ามะขามนะคะ อยู่หลังหมู่บ้านพฤกษาการสามสี่นะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แป หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วเราก็จะมีเครือข่ายที่ที่ตำบลชะแลแห่งนี้นะคะ ก็จะปลูกพืชผักอินทรีย์อย่างท่านเห็น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเครือข่ายในชุมชนอีกเยอะเลยนะคะ
อืม
ท่านสนใจก็ประสานมาได้ค่ะ หรือจะมาหาซื้อผักอะไร
ค่ะ
หรืออยากทานผักอะไรก็มาบอกค่ะ
เออ
กลุ่มเราพร้อมที่อยากจะปลูกผักให้ท่านค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะว่าความสุขนะเริ่มต้นที่ความตั้งใจก่อนนะคะ ชีวิตมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราอยู่เนี่ยง่ายนิดเดียวแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราจะทำให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยมันอยู่ที่เราจะตั้งใจที่จะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเป็นอยู่คือของคุณคืออะไรนะถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลาย อย่างคุณแม่เรามาร่วมกันแบ่งปันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ